เวลาที่รอคอยก็มาถึงแล้ว ทางนี้ก็จะบทบาทการแสดงของ ดาวยั่วฝ่ายหญิง ลิเกฝีมือดีแห่งเมืองมยโบโคราช ตอนนี้เขากำลังเป็นศิลปินดีเด่นครับที่โด่งดังในโลกโซเชียล พบกับนางร้ายขวัญใจลูกอ่างทอง นางร้ายเบอร์หนึ่งแห่งเมืองโคราชครับ ในท้องเรื่องลูกทูลยังไงติดตามชมครับยิ่งดึกยิ่งสนุก
หากมายืนแห่แน่นอกขวัญใจนะสะโพกพึ่งพาย ขอเสียงคนรักนางตอแหลหน่อยเลย ออกมายืนแห่แน่นอก หากขวัญใจนะสะโพกพึ่งพายถ้าจัดตามประสงค์ไม่ต้องสงสัยฮันนี่แหละนางร้ายโหลดแล บอกแม่แม่ให้รู้ถ้าดูขนาดแท้บอกแม่แม่ให้รู้หนูขนาดแท้นาราตอแหล ไทยแลนด์ ให้ตายเถอะไม่กล้าเด้งมาก สาธุอย่าหาว่าหนูบาปกรรมเลยนะเจ้าค่ะ
เอาแล้วครับ
ตายจะตอแหลมากก็เกรงใจคุณพระคุณเจ้า ได้โปรดให้อภัยแก่ความตอแหลของลูกด้วยนะเจ้าค่ะ เขาว่าดูวัวให้ดูที่หางดูนางให้ดูที่แม่แต่ถ้าอยากดูคนตอแหลต้องมาดูหนูในหนานะคะคุณพ่อคุณแม่ ขอรับรางวัลก่อนนะคะ วันนี้ต้องกลับบ้านโคราชแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากด้อมดังกงจุกรูนะขอบคุณคุณพี่ทวินด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสมาคมเอ่อคนตอแหลแห่งประเทศไทยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะ thank you นะคะคุณพี่ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกผู้ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวนะโอ้ย ตอแหลมันได้ดีแบบนี้นี่เองเนาะ พวกเรารวมกันอย่าเป็นคนดีเลย มามาอยู่สมาคมนางตอแหลแห่งประเทศไทยด้วยกัน ตายแล้ว ขอบคุณพี่สาวนะคะ ใบละร้อยนะคะพี่ใบละร้อย ขอบคุณนะคะ
ขวัญใจอย่าก้มต่ำนะครับเดี๋ยวก็เห็นกางเกงในนะครับ
เขาไม่มีวันได้เห็นหรอกกูไม่ได้ใส่
เอา
มึงดูด้วยคนพากต่อหน้าพระเจ้าเลยนะไอ้สัน พูดอะไรเกรงใจด้วย ชีวิตของหนู
ลอตเตอรี่
อะไรคะ ชีวิตของหนูได้น่ะคุณพ่อคุณแม่คะไม่ว่าต้องการอะไรพี่กำนันแม่ก็หามาให้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่สิ่งเดียวที่หนูได้น่ะต้องการมากที่สุดนั่นก็คือคุณอำนาจแอบรักมาตั้งนานแล้ววันนี้ทนไม่ได้แล้วค่ะจะไปขอความรักคุณอำนาจเพราะว่าคุณอำนาจไม่รับรักนี่น่ะจะ ทำผัวเลยค่ะแม่ ไป เชิญ
อีตัวนี้มันไม่ธรรมดาครับ
ขวัญใจมาแล้วแม่จ๋า วันทากันนาเวที อโยกอายุเยายั่วยีชื่อเสียงทองดีนางโกงานสีมา นางโกพนาโลกีเอวะ ใจเอชาได้ยินเสียงตาอโยกย้ายอาศัยเอวไปมาอาฝากชื่อแม่จ๋านางโกชื่อว่าขวัญใจ ขวัญใจไปแล้วแม่จ๋า พี่เมตตาและสาวขวัญใจ ไม่แค่ตอแลเกินใครชีวิตนางร้ายอะไรได้ยิ่ง จ้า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  บทบาทการแสดงเล่นดีปรบมือสักที ชื่นใจ กราบขอเสียงหน่อยค่ะอีกสักที ขอบคุณท่านที่ศรัทธา โอ้ ตอน ไปละ
โอ้โห เดี๋ยวคอยดูครับว่าคืนนี้ขวัญใจจะแสบขนาดไหน ในท้องเรื่องลูกกู